วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นเกม Space Engine หรือเกมที่เราสามารถลงไปเดินสำรวจทุกดาวในจักรวาลได้ เช่นโลก ดาวอังคาร ดาวศุกร์ หรือแม้กระทั่งดาวในกาแล็กซี่อื่นด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมาก เฮ้ย ดาวนี้มันก็สวยเหมือนกันนะ ดาวดวงนี้มันจะออกสีฟ้าๆนะ ทุกคนเห็นไอ้แสงสว่างพวกนี้ไหม อย่างเงี้ย อันนี้เป็นกาแล็กซี่นะครับ เราสามารถกดสักที่หนึ่งแล้วก็ F2 เพื่อที่จะให้มันขึ้นมาได้ แล้วก็จะมีรายชื่อดาวที่เราสามารถลงไปสำรวจได้นะครับ โอเค ผมเจอดาวดวงนี้นะครับ น่าสนใจเนี่ย ผมสามารถลงไปสำรวจได้ ไอ้จุดๆนี่คือน่าจะเป็นภูเขาไฟนะครับ ผมลองลงไปดิ แล้วผมก็สามารถกดปิดชั้นบรรยากาศของดาวนี้ได้นะครับ อย่างนี้ มันก็จะไม่มีชั้นบรรยากาศนั่นแหละ <laughs> ไอ้ดาวที่มันสว่างสว่างข้างๆดาวเล็กๆพวกนี้ผมสามารถกดตรงนี้นะ เพื่อที่จะมาดูเป็นแบบดาวบริวารของมันได้นะครับ อันนี้ขนาด 2,350 กิโลเมตรนะครับ ผมสามารถลงจอดได้นะครับ <laughs> ลงจอดมาปุ๊บ ผมสามารถเปิดแสงสมจริง เอ้ยมันเรียงกันสวยเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนั้นคือดาวบริวารเหมือนกันนะครับ มันคือดาวบริวารของอันนี้เหมือนกัน และสามารถกดถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าสังเกตคือมันมีจุดสิวเต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> ภูเขามันจะเยอะไปไหนเนี่ย ผมสามารถบินออกมาจากกาแล็กซี่ได้นะครับ ออกมาจากกาแล็กซี่แล้วนะครับ มันก็จะมีอีกหลายกาแล็กซี่โผล่มาอย่างนี้นะครับ ผมก็สามารถบินเข้าไปสำรวจได้ ผมขอเลือกสุ่มๆมาสักอันหนึ่งแล้วกัน โอ้ อันนี้มีวงแหวนด้วยนะ ผมขอลงไปดูหน่อยสิ ปึ๊บ ลงมา เฮ้ยสวยเนี่ย มีวงแหวนด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าสภาพภูมิประเทศมันจะมีแต่ภูเขานะ ภูมิประเทศของดาวเนี้ยไหนลองเปิดแสงสมจริงหน่อย โห สวยเนี่ย ผมขอมาดูตรงยอดภูเขานี้หน่อยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ลงตรงนี้ ทุกคนดูดิ สวยมาก มันเหลืองๆด้วยนะครับ เฮ้ย ผมเจอไอ้ดาวนี้ด้วย ดาวแบบไบนารี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันคือดาวที่อยู่คู่กันอะติดลบ 19 องศานะครับ ดวงนี้ เดี๋ยวนะ อีกดวงของมันอยู่ไหน เอาอีกดวงของมันอยู่นู่นนะครับ มันค่อนข้างเหลืองเนี่ย เหมือนแบบหนังโซนทะเลทรายมาก คุณสามารถซูมดูที่ดาวอีกดวงของมันได้นะครับ ที่เป็นคู่ของมันนะ ตรงนู้นคืออะไรอ่ะ เป็นภูเขาเหรอ เดี๋ยวค่อยบินไปดูแล้วกันนะครับ แต่รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรนะ มันพื้นที่เรียบเรียบโล่งอย่างเดียวเลยนะครับ อันไหนมันใหญ่กว่ากัน อันนี้ใหญ่กว่าใช่ไหมอันที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมลองไปดูดาวนี้สิ จะดูว่าไอ้ขาวๆที่ผมเห็นตะกี้นี้คืออะไร ภูเขานะครับ เฮ้ย มีนี่ด้วย มีร่องด้วยนะครับ คือถ้ามองจากอวกาศนี่คือจะเห็นว่ามันดูไม่ใหญ่มากใช่ไหม แต่ถ้าผมลงมาปุ๊บ มันจะกลายเป็นแบบใหญ่มากนะครับ ดูสิ คือแบบกว้างมันกี่กิโลเนี่ย เป็น100 กิโลแล้วมั้ง <laughs> ถ้าผมลงไปข้างล่างนี่คือจะเป็นไง ผมอยากรู้ ปึ๊บ ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ดูคือเหมือนเป็นกำแพงภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ มันน่ากลัวเหมือนเนี่ย <laughs> ถ้าผมยืนอยู่ที่ผิวของอันนี้นะครับ แล้วก็แหงนหน้าขึ้นไป จะเห็นดาวอีกดวงของมันอยู่ตรงนี้ มันสวยนะเนี่ย เฮ้ยผมเจอดาวอันนี้ทำไมสีมันสีแบบ colorful มาก แต่อุณหภูมิคือร้อนมากนะ อุณหภูมิคือ 965 องศานะครับ อ๋อเป็นชั้นบรรยากาศนะครับ ดาวจริงๆของมันคือมันแดงแป๊ดเชีย ลงไปดูสิ ปึ๊บลงมาฟ้าท้องฟ้าคือสวยนะเนี่ยดูดิ คือมันเป็นชั้นบรรยากาศที่มันแบบสวยมากนะครับลองปรับแสงสมจริงสิ โอ้โหสว่างจ้าเชีย ปรับแสงสมจริงมันก็ไม่สวยนะ <laughs> ปรับแสงสมจริงก็ไม่สวยแล้วนะครับ โอ้นี่ไงดวงจันทร์มันอยู่นี่นะครับผมสามารถมองเห็นดวงจันทร์ของมันได้นะ นี่ไงสว่างจ้าเชีย ถ้าผมขยับไปที่นั่นนะ ปึ๊บ ขอลงจอดหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นดวงจันทร์ของไอ้ดาวตะกี้นี้นะครับ ถ้าผมเห็นหน้าไปปุ๊บ ผมจะเจอดาวตะกี้นี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ ดวงจันทร์ของมันก็ไม่ค่อยขรุขระมากนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทรงกลมอะ <laughs> มันเป็นทรงไข่ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ดาวอังคารนะ แล้วตรงนั้นคือร่อง ผมจำชื่อไม่ได้ แต่คือร่องที่ใหญ่ที่สุดในอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมขอลงมาด้วยสิ มันใหญ่มากนะ ขนาดมองบนอวกาศเนี่ย ถ้าผมลงมาปุ๊บ ผมจะมาพบเจอกับร่องที่ใหญ่มาก ดูสิ เป็นอะไรที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าผมลงมาอยู่ข้างล่างนี่จะเป็นยังไงเนี่ย ผมลงมาอยู่ข้างล่างนี่คือผมกลายเป็นกระจิ๋วเดียวไปเลยนะครับ <laughs> อันนี้ผมเจอดาวดวงหนึ่งที่มันสีขาวว่องเลยนะครับ ผมลงสำรวจดิแถมเป็นดาว binary ด้วยนะ โอ้สวยอะ่ะ ดูสิ สีสวยเนี่ย มันมีแต่สีฟ้าอยู่นะ แต่คือมันฟ้าหมดเลยจริงๆเนี่ย แต่ผมขอนั่งบนยอดดิ ลองซูมไปดูสิ เนี่ยสวยมากทุกคนดูดิ ผมลองปิดชั้นบรรยากาศดิ นี่คือเมฆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อันไหนคือเมฆ นี่ไงปิดเมฆได้นะครับ ถ้าปิดเมฆก็คือ ก็จะเหมือนปกติเลยอะแต่นี่เมฆมันหนาไง อ๋อเมฆเนี่ยที่มันทำให้มันขาวใช่ไหมเนี่ยสมมติถ้าผมปิดเมฆปุ๊บ มันจะหายขาวเลยนะครับหูดูสิ มันเห็นเป็นแบบนั้นเลยอะเห็นภูเขามันเป็นแบบเหมือนเกล็ดหิมะเลยอะแต่ถ้าผมออกมาจากโซนนั้นก็คือจะไม่ใช่ภูเขาแล้วใช่ไหม ผมขอไปดูที่ดาว binary มันสิ ถ้าผมดูจากมุมมองนี้จะเป็นไง อันนี้มันดาวเล็กกว่าเยอะเลยนะครับ และขาวๆนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้คือมุมมองจากดาวอีกดวงหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบใหญ่มากนะ คือถ้ามองจากมุมนี้ถ้าผมปิดเมฆปุ๊บ ก็จะเห็นพื้นผิวจริงๆของมันนะครับ ก็คือประมาณนี้นะ ถ้าปิดชั้นบรรยากาศด้วยคือประมาณนี้เลย เอาจริงๆผมสามารถซูมจากตรงเนี้ย ซูมจากตรงนี้นะครับ เข้าไปจนเห็นข้างในมันได้เลยนะครับ คือจริงๆมันติดเมฆนะ ผมว่าปิดเมฆก่อน ดูสิ อันนี้คือผมซูมนะ ไม่ได้ขยับแบบเข้าไปใกล้ๆนะ อันนี้เนี่ยซูมตรงนี้แล้วกัน ดู จะเห็นภูเขาเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นภูเขาอย่างนี้เลย เนี่ย ซูมกระทั่งเห็นพื้นผิวมันเนี่ย ดูดิ มันเจ๋งอะ โอ้โหเจอดาวดวงนี้มีชีวิตอยู่ด้วยนะครับ มีสิ่งมีชีวิตอาศัยด้วยเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวนะครับ สมมติถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่อ่ะ มันจะเป็นสีเขียวแล้ว และคือมีวงแหวนด้วยนะ ดาวมันค่อนข้างสีแดงมากนะครับ สีส้มอ่ะ อันนี้คืออะไรคือน้ำเหรอ มีน้ำด้วย ดาวดวงนี้มีน้ำด้วยนะครับขอยืนริมทะเลหน่อยสิ คือถึงมันจะมีบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ แต่ว่าในเกมนี้มันไม่มีพวกสัตว์อะไรปรากฏมาให้เราเห็นนะครับ มันแค่บอกเฉยๆว่าดาวดวงนี้สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ อุ้ยลงทะเลซะ <laughs> อันนี้ผมอยู่ข้างชายหาดนะครับ แต่มันเป็นดาวแบบดาวหินดาวแห้งมากนะครับ ดูสิ แบบแห้งแล้งมาก แต่มันก็มีน้ำนะ อันนี้ผมเปิดแสงสมจริงแล้วนะครับ จะเห็นว่าไอ้วงแหวนนี่ชัดเจนเลยนะครับ เห็นชัดเจนมากตรงนู้นเหมือนจะเป็น ดาวบริวารมันหรือเปล่า คล้ายๆดวงจันทร์น่ะ น่าใช่นะ เล็กอย่างนี้ เฮ้ยตรงนี้มีแม่น้ำด้วยนะครับ เป็นแม่น้ำที่วิ่งไปถึงไหนเนี่ย อ๋อมาหยุดตรงนี้นะครับ แม่น้ำมาหยุดตรงนี้ อยู่ร่องเขาตรงนี้ใช่ไหมหูใหญ่เนี่ย ร่องเขาใหญ่เนี่ย รู้สึกน้ำเยอะมาก เพราะว่าไอ้สิ่งมีชีวิตมันได้น่าจะอยู่ในน้ำนี่แหละไอ้ตรงนี้มีสีเขียวด้วย เป็นหญ้าเหรอ หรือมันคืออะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นหญ้านะครับ เหมือนมันปนๆกันอะแห้งๆหญ้าๆอย่างเงี้ย ดาวตรงนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับ รู้สึกเหมือนจะเป็นดาวสีเขียวนะ เขียวมาก ลงมาตรงนี้นะครับ มันเหมือนดาว มันเหมือนดาวยาพิษเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหมือนเป็นแบบ สาร toxic อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าขึ้นเขามาก็ไม่เขียวแล้วนะครับ แสดงว่าไอ้เขียวๆอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้ามองลงข้างล่างคือเขียวมากนะครับ ในผมปิดก็คือมันจะไม่เขียวเลย ชั้นบรรยากาศนะครับ โอ้ดาวนี้แดงแป๊ดเลย อ๋ออุณหภูมิมัน 1,200 องศาเนี่ยเองว่าแล้วมันแดงแป๊ดขนาดนี้ คือมันแดงมากเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลงไปดูหน่อยสิ ขนาดลงมาแล้วคือยังแดงอยู่เลยดูสิ เหมือนนรกเลยโอ้แดงแป๊ด เหมือนดาวอาบเลือดยังไงก็ไม่รู้ อันนี้เป็นฝั่งตอนกลางคืนนะ เป็นแสงที่น่ากลัวมาก เหมือนความฝันสักอย่างหนึ่งเลย โอเค ตอนนี้ผมขอกลับมาบ้านเกิดตัวเองสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือโลกนะ ตรงนี้คือประเทศไทยนะครับ ผมสามารถลงไปในประเทศไทยได้นะ ลงไปแต่ว่ามันก็จะไม่มีอะไรอยู่ดีแหละ คือมันมีพื้นผิวก็จริง แต่มันจะไม่มีบ้านเมืองนะครับ ก็คือมันจะโล่งเลยนะครับ มีแต่หญ้าเนี่ย หญ้าเต็มไปหมดเลยเห็นไหม แต่ถ้าผมไปแถวๆภาคเหนือของไทยก็จะมีภูเขาอยู่นะ นี่มันทิศไหนเนี่ย ผมมึนทิศ แถวๆภาคเหนือของไทยก็คือแถวๆนี้นะครับ ขอลงมาก่อน แถวๆนี้ก็คือจะเป็นโซนภูเขานะครับ แต่ว่าพื้นมันจะไม่โหลดหน่อยนะ กินค่อนข้างกินสเปคในเกมนี้นะครับ คือกินสเปคมากเลยแหละ ผมขอลงมาดูแถวจีนหน่อยแล้วกันนะครับ แถวจีนก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะมีแต่ภูเขานะครับ ภูเขาอย่างเดียว ตอนนี้เรามาเยี่ยมดวงจันทร์บ้างนะครับ แล้วโลกอยู่ไหนเนี่ย โลกหาย โอเค โลกอยู่ตรงโน้นนะ บินอยู่ข้างหลังตรงโน้นเห็นไหม ผมขอลงตรงพื้นดวงจันทร์สักที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เอาที่ที่มันเห็นโลกได้คือตรงนี้แล้วกัน เราสามารถเห็นโลกเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่พื้นผิวดวงจันทร์นะ ผมสามารถซูมไปที่โลกของเราได้นะครับ แล้วตรงนี้มันประเทศอะไรเนี่ย เอานี่มันอันนี้เนี่ยออสเตรเลียเนี่ยเอาซูมประเทศไทยแล้วกันนะครับ คือซูมได้ลึกมากเลย เห็นยันคลองอ่ะ <laughs> เห็นยันคลอง ถ้าใครอยากถ่ายรูปโลกที่มันสวยๆ ก็สามารถมาถ่ายในเกมนี้ได้นะ เพราะมันสวยมากดูสิ ผมสามารถเร่งเวลาได้นะ ให้โลกมันหมุนไปอย่างนี้นะครับ แล้วสักพักมันก็จะหายจากผมไปเนี่ยโอเค ถือว่าผมปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Space Engine นะ เป็นเกมที่ค่อนข้างเจ๋งนะสำหรับผมนะ เป็นเกมที่เจ๋งมากก็คือเราสามารถสำรวจทุกดาวในจักรวาลได้เลยนะครับ หรือนี่จะเป็น Google Map จักรวาลกันแน่ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เจ๋งมาก หรือถ้าใครอยากให้ผมไปสำรวจดาวไหนต่อ หรือว่าอยากให้เล่นเกมนี้อีก part หนึ่งก็สามารถคอมเมนต์มาแล้วกดไลค์กันเยอะๆได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ